ค่อยๆคืนนะคะ ค่อยๆคืนมาค่ะ เดี๋ยวเส้นเอ็นพลิก เดี๋ยวคออักเสบค่ะ ต่อไปก็ไปข้างหน้าค่ะ โน้มลงไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาค่ะ ต่อไปก็มือมือข้างนี้จับที่พนักเก้าอี้ไว้ แล้วก็แตะไปที่นี้ ยืดไปค่ะ ดึงไปค่ะ ดึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปนะ สะบักจม ข้อบ่าไหล่ปวดมากเลย จะมาบริหารกัน เนี่ย ตรงนี้ นั่งท่าแรก ใช้เป็นประจำ หันไปข้างหลัง พยายามมองไปข้างหลังให้ได้เยอะที่สุด เอี้ยวไปให้ได้มากที่สุด เอี้ยวไปเยอะๆนะคะ หนึ่ง แล้วก็ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาค่ะ ต่อไปก็มือมือข้างนี้จับที่พนักเก้าอี้ไว้ แล้วก็แตะไปที่นี้ คืนมาค่ะ อันนี้นับแค่สิบ ไลบางคนจะนับสิบห้าหรือยี่สิบก็ได้นะคะ ต่อไปก็เข้าไปข้างหลังค่ะ ยืดไปข้างหลังค่ะ ทำแล้วดีขึ้น วันนี้จะมาแบ่งปัน นั่งตัวตรงๆ ลำตัวตรงๆ หันไปแต่หู หันไปแต่ลำคอ หันไป ทำแล้วดีขึ้น วันนี้จะมาแบ่งปัน นั่งตัวตรงๆ ลำตัวตรงๆ หันไปแต่หู หันไปแต่ลำคอ หันไป ปวดมากเลย หนึ่ง เยอะไปเยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรนะ สะบักจม ข้อบ่าไหล่ปวดมากเลย จะมาบริหารกัน เนี่ย ตรงนี้ นั่งท่าแรก ใช้เป็นประจำ ค่อยๆคืนมาค่ะ ค่อยๆคืนมา ค่อยๆคืนมา ไปทางซ้ายทีนึงค่ะ เยอะไปเยอะๆ อะไรนะ สะบักจม ข้อบ่าไหล่ปวดมากเลย จะมาบริหารกัน เนี่ย ตรงนี้ นั่งท่าแรก ใช้เป็นประจำ ปวดมากเลย หนึ่ง เยอะไปเยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยืดไปให้ได้เยอะๆ โค้งไปข้างหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ เดินมาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พักเที่ยง พักเที่ยงมาบริหารคอกันค่ะ <laughs> ปวดคอปวดสะบัก เขาเรียกอะไร สวัสดีค่ะทุกคน พักเที่ยง พักเที่ยงมาบริหารคอกันค่ะ <laughs> ปวดคอปวดสะบักเขาเรียกอะไร ซ้ายขวาหลังแล้วก็หน้าค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ คืนมาค่ะอันนี้นับแค่สิบ ไลบางคนจะนับสิบห้าหรือยี่สิบก็ได้นะคะ ต่อไปก็เข้าไปข้างหลังค่ะยืดไปข้างหลังค่ะ อะไรนะสะบักจม คอบ่าไหล่ปวดมากเลย จะมาบริหารกัน เนี่ยตรงนี้ นั่งท่าแรกใช้เป็นประจำ เจ็ดแปดเก้าสิบ คืนมาค่ะ แล้วก็ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาค่ะต่อไปก็มือมือข้างนี้จับที่พนักเก้าอี้ไว้ แล้วก็แตะไปที่นี้ เจ็ดแปดเก้าสิบ คืนมาค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ค่อยๆคืนนะคะค่อยๆคืนมาค่ะ เดี๋ยวเส้นเอ็นพลิกเดี๋ยวคออักเสบค่ะต่อไปก็ไปข้างหน้าค่ะ โน้มลงไปข้างหน้าค่ะ คืนมาค่ะอันนี้นับแค่สิบ ไลบางคนจะนับสิบห้าหรือยี่สิบก็ได้นะคะ ต่อไปก็เข้าไปข้างหลังค่ะยืดไปข้างหลังค่ะ หันไปข้างหลัง พยายามมองไปข้างหลังให้ได้เยอะที่สุด เอี้ยวไปให้ได้มากที่สุด เอี้ยวไปเยอะๆนะคะ หนึ่ง ทำแล้วดีขึ้น วันนี้จะมาแบ่งปัน นั่งตัวตรงๆลำตัวตรงๆหันไปแต่หูหันไปแต่ลำคอ หันไปอะไรนะสะบักจม คอบ่าไหล่ปวดมากเลย จะมาบริหารกัน เนี่ยตรงนี้ นั่งท่าแรกใช้เป็นประจำทำแล้วดีขึ้น วันนี้จะมาแบ่งปัน นั่งตัวตรงๆลำตัวตรงๆหันไปแต่หูหันไปแต่ลำคอ หันไป แล้วก็ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาค่ะต่อไปก็มือมือข้างนี้จับที่พนักเก้าอี้ไว้ แล้วก็แตะไปที่นี้ อะไรนะสะบักจม คอบ่าไหล่ปวดมากเลย จะมาบริหารกัน เนี่ยตรงนี้ นั่งท่าแรกใช้เป็นประจำเลยนะสะบักจม คอบ่าไหล่ปวดมากเลย จะมาบริหารกัน เนี่ยตรงนี้ นั่งท่าแรกใช้เป็นประจำหันไปข้างหลัง พยายามมองไปข้างหลังให้ได้เยอะที่สุด เอี้ยวไปให้ได้มากที่สุด เอี้ยวไปเยอะๆนะคะ หนึ่งยืดไปค่ะดึงไปค่ะดึง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยืดไปค่ะดึงไปค่ะดึง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยืดไปค่ะดึงไปค่ะดึง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทำแล้วดีขึ้น วันนี้จะมาแบ่งปัน นั่งตัวตรงๆลำตัวตรงๆ หันไปแต่หูหันไปแต่ลำคอ หันไป ปวดมากเลยหนึ่ง เยอะไปเยอะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยืดไปให้ได้เยอะๆ โค้งไปข้างหลังค่ะ หนึ่งสองสามหันไปข้างหลัง พยายามมองไปข้างหลังให้ได้เยอะที่สุด เอี้ยวไปให้ได้มากที่สุด เอี้ยวไปเยอะๆนะคะ หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าสิบ คืนมาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พักเที่ยงพักเที่ยงมาบริหารคอกันค่ะ <laughs> ปวดคอปวดสะบักเขาเรียกหันไปข้างหลัง พยายามมองไปข้างหลังให้ได้เยอะที่สุด เอี้ยวไปให้ได้มากที่สุด เอี้ยวไปเยอะๆนะคะ หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าสิบ คืนมาค่ะ ซ้ายขวาหลังแล้วก็หน้าค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ค่อยๆคืนมาค่ะค่อยๆคืนมา ค่อยๆคืนมา ไปข้างซ้ายทีนึงค่ะ เอี้ยวไปเยอะๆแล้วก็ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาค่ะต่อไปก็มือมือข้างนี้จับที่พนักเก้าอี้ไว้ แล้วก็แตะไปที่นี้ สวัสดีค่ะทุกคน พักเที่ยงพักเที่ยงมาบริหารคอกันค่ะ <laughs> ปวดคอปวดสะบักเขาเรียกอะไรยืดไปค่ะดึงไปค่ะดึง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด